นั่นเห็นไหมครับ โอ้ใจเย็นๆโอ้โห ใจเย็นใจเย็น เมื่อตอนที่แล้วนะครับเราได้เข้าไปในครัวแห่งหนึ่งนะครับเพื่อจับงูเห่าที่แอบเข้าไปนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นงูเห่าที่มีความดุร้ายเกรี้ยวกราดมากๆพอดีผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่ามีผู้ชมทางบ้านถามมาประมาณข้อสองข้อเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งที่จะช่วยให้แคล้วคลาดแล้วก็ป้องกันงูได้ นะครับอย่างแรกนะครับเรื่องของมะนาว พอเอ่ยถึงมะนาวนะครับหลายๆท่านก็อาจจะบอกว่านี่เรากำลังจะมาทำมหากาพย์แห่งมะนาวกับงูเห่าอีกแล้วใช่ไหมผมต้องขออธิบายครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะมีการทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการทดลองว่างูกลัวมะนาวจริงหรือไม่ ก็แรกๆก็จะเอามะนาวมาเป็นลูกเลยนะฮะก็เอามาวางเรียงเรียงเรียงกันนะครับแล้วก็ดูว่างูจะสามารถเลื้อยผ่านได้ไหมถ้ามันกลัวมันต้องเลื้อยผ่านไม่ได้ ปรากฏว่างูเลื้อยผ่านได้ครับ พองูเลื้อยผ่านได้ก็มีบางท่านนะครับบอกมาว่าความเป็นจริงแล้วมะนาวมันต้องผ่านะฮะ ถ้าเกิดไม่ผ่าไม่กลัวต้องผ่า เราก็เอามะนาวมาผ่าครับแล้วก็ทดลองดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ปรากฏว่ามะนาวที่ผ่าก็ยังไม่สามารถที่จะหยุดยั้งงูได้ครับก็มีการทดลองทั้งตัวผมเองนะครับแล้วก็อาจารย์อีทก็มาทดลองด้วยนะครับก็มีหลายๆท่านบอกว่า เออมันไม่ได้กลัวมะนาวนะมันกลัวมะกรูดนะฮะต้องเอามะกรูดมาผมก็เลยนำมะนาวทั้งมะนาวมะกรูดนะครับทั้งแบบผ่าและไม่ผ่ามาทดลอง
มะนาวมีน้ำมันหอมระเหยที่ทำให้กลิ่นสดชื่น เพราะมีส่วนประกอบของสารซิโตรเนลัน ซิโคเนลิน อะซิเตต ไลโมนิน ไลนาลู เทอร์พีนิออล รวมทั้งมีกรดซีตริก กรดมาลิก และกรดแอสคอร์บิก ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาไม่ได้เกี่ยวอะไรที่งูจะกลัวเลย เรามาทำการทดลองกันเลยนะครับ เราจะผ่ามะนาวกันเลย มะนาวเราก็ผ่าเสร็จแล้วนะครับ เรามาผ่ามะกรูดกันต่อเลย เรามาเริ่มที่ด่านมะนาวก่อนเลยนะครับ นี่ครับด่านมะนาวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปด่านมะกรูดต่อขยับไปหน่อย ด่านมะนาวกับด่านมะกรูดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรางูที่เราจับได้ เอามาทำการทดลองกันเลยดูที่ว่ามันจะกลัวหรือไม่กลัว ครับเมื่อกี้มะนาวผ่านไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นมะกรูดบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ มันจะเล่นผมไม่ได้เลย ดุจริง ครับเราได้ทำการทดลองไปแล้วทั้งมะกรูดมะนาวนะครับคือทั้งผ่าทั้งบีบน้ำราด ทั้งอะไรเงี้ยเจ้างูตัวนี้ก็ไม่ได้กลัวเลย ก็หวังว่า คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ จะได้ให้ความรู้ไปอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่างูก็ยังสามารถเลื้อยผ่านได้โดยที่ไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย นะครับ คราวนี้ก็จะมีบางท่านนะฮะก็มาบอกอีกว่าจริงๆแล้วที่เราทดลองเนี่ยมันผิดวัตถุประสงค์ของความเชื่อนี้ คนโบราณเนี่ยเขาจะเอามะนาวมานะครับแล้วก็พกใส่ตัวไว้เพื่อที่จะเป็นเคล็ดครับว่าเดินเข้าป่าแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเจองูได้หรืองูจะไม่สามารถอ้าปากกัดได้ ซึ่งพอเป็นแบบนี้นะฮะก็ไหนๆก็ไหนๆนะครับเรามีตอนนี้เราก็จะมี งูเห่าที่แสนเกรี้ยวกราดนะครับคราวนี้จะลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไปพกมะนาวไว้นะครับเจ้างูเห่าที่แสนดุร้ายของเรา มันจะสามารถกัดได้ไหมจะอ้าปากได้หรือไม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหามะนาวกัน ไป ใจเย็นๆ ตอนนี้นะครับเราก็มีมะนาวแล้วนะครับผมซึ่งผมหวังว่า คงจะไม่มีใครบอกว่ามันต้องเป็นสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้นะฮะคิดว่า มะนาวมันก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับก็ มันเป็นเคล็ดนะฮะเป็นเป็นเคล็ดในการที่คนจะเข้าป่าแล้วก็ พกมะนาวไว้แล้วเขาบอกว่าจะทำให้ไม่เจองูนะครับแล้วก็จะทำให้งูไม่สามารถกัดได้ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันเลย ใจเย็น ถุงผ้าน่าจะบางไหมครับงูคงจะเห็นเรานะฮะ ผมมีมะนาวแล้วฮะผมจะพกไว้นะครับ ใจเย็น ต้องระมัดระวังฮะ ออกมาแล้ว โอ้นี่ครับ ตัวนี้สวยมากเลยนะฮะผมก็ ดูซิว่าเดี๋ยวอาจจะเก็บไว้รักษากันสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็คงจะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะฮะ ความงามที่แท้จริงนะครับก็จะงดงามก็ต่อเมื่อมันอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ครับ โอเคลองดูนะตอนนี้ผมมีมะนาวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้างูจะ กัดผมไหมนะครับ ผมคิดว่าผมจะไม่เอา ขาของผมไปเสี่ยงนะฮะกับคมเขี้ยวของเจ้างูนะฮะ เดี๋ยวใช้เป็นถุงผ้าเนี่ยแหละ ยื่นเข้าไปให้เขาแทนนะครับ ผมไม่มีไม่มีใครที่จะมาบอกว่าเราต้องเอาขายื่นให้งูกัดนะ แบบนั้นก็จะโหดร้ายเกินไปนะฮะสำหรับผมเลย คือตาต้องจับจ้องเลยครับงูตัวนี้มีปฏิกิริยาการตอบสนองดีมากนะฮะ ต้องประมาทไม่ได้นะฮะ โอเค มาดูกันเลยนะครับว่าเจ้างูเห่าจะกัดไหมนะครับ อืม เป็นงูที่แบบโอ้โห เมื่อกี้คือการกัดนะฮะ คือการฉกเนี่ยมันจะเป็นมีแบบการฉกขู่ครับก็คือฉกแบบไม่เปิดปากแล้วก็มีการฉกแบบอ้าปากกัดนะฮะ คือแบบหลังจะอันตรายมากๆเลยนะครับ ฮะเมื่อกี้จะเป็นการฉกแบบไม่เปิดปากนะฮะ เนี่ยครับ งูจะเปิดปากไม่ได้จริงไหม นี่ครับโอ้โห ติดเลย ความเชื่อที่บอกว่างูจะอ้าปากไม่ได้นะฮะก็คงจะใช้ไม่ได้นะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ เป็นการกัดแบบเปิดปากนะฮะ แต่สิ่งที่ทำไปก็เพื่อที่จะเปิดทางหนีครับ เพราะว่าการที่เขากัดเราแล้วเราเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะกินเราได้เหมือนเหยื่อนะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นการกัดแบบเปิดปากทั้งนั้นนะฮะเห็นไหมฮะ พอกัดแล้วก็หนีครับ โอ้โห ใจเย็น คือโอเคครับ เจ้าตัวนี้ผมจะยังไม่ปล่อยนะฮะแต่ก็จะเอาไปรักษานะครับ ให้แผลหายดีนะครับแล้วก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะฮะ คือ ถ้าพกมะนาวไว้แล้วงูกัดแล้วงูอ้าปากไม่ได้อันนี้คงไม่จริงละบ่อยครั้งนะครับที่เราอาจจะพกพริกแห้งมะนาวเกลือเข้าไปในป่าเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ ไม่สามารถทำให้เราหลีกเลี่ยงการพบงูได้ครับเพราะงูมีอยู่ทุกที่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าจังหวะโอกาสเราตรงกันเราจะพบงูครับไม่สามารถป้องกันได้จริงๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันอ้าปากไม่ขึ้นได้ด้วยนะครับ